Oh my god.
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน ชีเบียร์นะคะ จากช่อง SheBEER Here คือหนาวมาก เห็นตรงนั้นไหมตรงนั้นไหมภูเขา Taranaki เดี๋ยวเราจะไปเดิน tracking นะคะ เพื่อไป Mount Taranaki นะคะ ตอนนี้เราเริ่มสตาร์ทนะคะทุกคนอยู่ที่ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เขาบอกว่า track นี้ใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งเพื่อไปถึง Middle Lake นะคะ ก็มาดูว่าเราจะ on time ไหมเป็นขั้นบันไดไม้มา สามสิบนาทีแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้อีกนานไหม และสภาพก็ตอนนี้เหลือเสื้อชั้นเดียวฮิตข้างใน พอเริ่มร้อนแล้ว สามสิบนาทีกว่าๆแล้วนะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน We have been walking for one hour now and still on the on the stairway. ช็อกโกแลตช่วยเราได้ดีมากค่ะ โอ้ยใครๆอ่ะเหนื่อยตอนนี้เข้าใจคำว่าร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วคือคือแกนลำตัวเนี่ยนะคือร้อนมากแต่มือคือแบบแต่เย็นมากตอนนี้ก็อากาศเบาๆนะคะกำลังปีนขึ้นขึ้นเขาก็อยู่ที่หกองศาเซลเซียส Mount Taranaki โอเคคือไม่ไหวละ ตรงนั้นเป็น hut นะคะ ก็ ภู Pouakaihut แล้วก็นี่คือวิวจาก hut ก็ นี่ก็คือ hut นะคะทุกคน hut คืออะไร hut ก็คือบ้านพักสำหรับ คนที่มา tracking หรือ hiking แบบค้างคืน นะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง Hi Hi โอเค เนี่ยค่ะข้างในก็จะเป็นที่พักแบบนี้ ก็จะมีแค่ฟูก ที่นอนนะคะ ดังนั้นเวลาเรามาพักค้างคืนที่ hut เนี่ย เราจะต้องเอาถุงนอนมาเองหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึก อุ่นนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องครัว ซึ่ง อย่างที่เห็นว่า ห้องครัวไม่มีอะไรให้เรานะ มีแค่อันนี้กันหนาว เตาผิงนะคะ แต่ว่า พวก ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเอามาเองหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือว่าอุปกรณ์ tracking ทั้งหมดนะ ถ้ามา tracking นะทุกคน แนะนำ ช็อกโกแลต แล้วก็ กล้วย แล้วก็แอปเปิล เพราะว่าแอปเปิลเนี่ยทำให้อิ่มท้อง แล้วก็มันมีน้ำจะรู้สึกแบบดีอ่ะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่แปลกมาก ชอบมาก ไม่รู้เหมือนกันว่า ชื่อมันคืออะไรนะ เดี๋ยวไปหาให้ ก็คือเป็นต้นไม้ที่ เอ่อ ลำต้นแล้วก็ทิศทางของกิ่งก้านเนี่ย จะไปตามทิศทางของลมนะคะ อันนี้แสดงว่าลมมาจากทางซ้ายมือของเราใช่ปะ เย่ สวยมาก ก็จะพบเห็นได้บ่อยในนิวซีแลนด์เนาะ เพราะที่นี่ลมแรงเวอร์ ดู ต้นนั้นก็ใช่ ทุกคน เราถึงแล้วเราจบแล้วนะจ๊ะ ยูคี We did it นี่จ้า
ดี
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสอง ทู พี เอ็ม ไหม เราใช้เวลาไปประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่งนะคะ ปกติเขาบอกต้องใช้เวลา ห้า ชั่วโมงใช่ปะแต่ของเราใช้เวลาไป สี่ ชั่วโมงครึ่ง รวมพักเบรกถ่ายรูปอะไรข้างบนนะคะ ก็ happy หนาวดี โอเคนะคะ หลังจบการเดิน เรามาคุยกันเรื่อง Mount Taranaki Mount Taranaki ถ้าคนจะมา tracking นะคะ เบียร์คิดว่าง่ายมากนะ ไม่จำเป็นต้องมีรองเท้า tracking ก็ได้ ขอแค่มีเสื้อแบบ กันหนาวนะคะ แล้วก็ฮีเตอร์นะคะ Heattech ไม่ใช่ heater Heattech นะ แล้วก็หมวกกันลม เสื้อกันลมกัน เสื้อกันลมเนาะ แล้วก็ สิ่งที่ยากอย่างเดียวของ Mount Taranaki นะคะ ก็คือการเดินทางเดินมันเป็น ขั้นบันไดเนาะนั้นเวลาเดินขึ้นอ่ะ คือเหนื่อยมาก อยากจะบอกว่าตอนเดินขึ้นไม่ได้ไม่ได้ดูข้างทางอะไรเลย แต่ตอนเดินลงคือสวยมากนะจะบอก ดังนั้นเรามีรองเท้าสปอร์ต ก็ใช้ได้นะคะกางเกงเลกกิ้งอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดแบบ tracking อะไรเงี้ย คือข้างบนมันมี snow แหละมีหิมะ แต่ว่าตรง ตรงทางเดินของเราอะมันยังไม่มันยังไม่มีน้ำแข็งมากเท่าไหร่ อาจจะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นปลายเดือนพฤษภาคม ซึ่งมันยังเพิ่งเข้าช่วง winter ของที่นี่นะคะ หิมะมันยังไม่ตกเนี่ย ก็ตามนั้นเลยจ้า นี่คือสวยมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปหาอะไรกินก่อน อยากกินอะไรร้อนๆค่ะทุกคนยังไงนะคะ ชีเบียก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจ Facebook SheBEER Here ไว้ด้วยนะคะ มีวรรคระหว่างชีเบียกับเฮียนะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะ ชีเบียเฮียเหมือนกัน สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ